นั่งลง พอแล้ว กำลังจะกินอันข้าวแลงกับพิซซ่าเฮ็ดพิซซ่ามากินอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่กินจังไดล่ะมันอาหารจานด่วนมันด่วนดี พอแล้วฉลาด อ้าเขาก็มีนี่
อืมไปกินอันนั้น
ก็อีสาน ขัวไข่
คั่วไข่ใจร้อน
มาพี่น้อง
คั่วไข่ใจร้อนนอนเด็ก
อ่ะตัวนี้มันลาย
อืม
เอาไป
อ่ะคือบนหน่อยเดียว <laughs> พอบอกอ่ะ
เอามันอันนั้นพอแล้ว กินมันลาเกียบไว้
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินพิซซ่านำกัน ลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ทุกทั่วหน้าเด้อ รุ่นโอเวอร์โซก็มากินพิซซ่านำลูกนำหลานเนาะ เด้
อาหารด่วน
พ่อแม่พี่น้อง มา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 เข้ามากินนำกัน
ซุปก็มาแงงสะระแงงเลยพี่น้อง
อ้าวเจ้าตังบุเทียง เบิ่งสิแปลง
ไปไป นอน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 
เป็นติ่งแห้งหลายของ คือมอดไหม้บ่
บ่ กินโลด
เอ๊ะตัวลุ่มอ่ะตัวมุนๆน่ะนะปรับให้แล้วนะ บ่ต้องไปแปลงอื่นพูดลุ่มเหรอ
บ่แม่นโอ้ย
อ่ายังมาเถียงอีกอยู่
กินโลด อันนี้มันช่างแทงเอากินกิน
มีครบสุดพ่อแม่พี่น้องมีหมักสตรอเบอรี่มีหมักแอปเปิลมีพิซซ่ามีแจ่มหมักพริกกินพร้อมเลย นี่กับพิซซ่า
ใช่ เอาบ่วงบ่
มาเด้อมาเด้อ
เอาบ่วงตักสารบ่
บ่ มาเด้อ อืม แซ่บๆอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้มักแอปเปิล ปาดละ
ตัวใดของแปลกๆก็ซื้อมาลอง <laughs>
เอ้าแล้วบอกเอาชอบจักเทื่อก็จะกินได้เนี่ย <laughs> ยังอยาก
กิน
อยากเขา กินข้าวอยู่งานน้อยเดียว ขนาดว่าได้กินน้อยได้อยู่งานน้อยเดียว สบายดีสวัสดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้ามากินกันพิซซ่าฮะทำกันพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่
ของแปลกๆก็มีแต่ซื้อมาลอง <laughs>
อื ม
อืม
บ่ยังดอกอาหารแม่มาแดงนี่กินยังไงก็ได้เอาไปหรอกพี่น้อง
ชิมมึงเป็นจังได มักบ่ แป้งจะแข็งเนาะ
อ้าวมาเขาบ่ใส่ชีสได้ก็ดีด่ะ บ่มักใส่ชีสได้
เฮามักตัวอ่อนนะแซ่บ
อ่ะ เอามัก
นี่แซ่บบ่มักบ่
อืม มันนัวดี ตัวแป้งร้านมันคุโพดบ่มัก ราคามันบ่ถูกเลยน่ะ หกดอลแม่นวะ
ทุกคนปลายเจ็ดดำ
แซ่บตัวนี้ก็แซ่บ มันหอมดี อาหารจานด่วนเป็นแบบนี้แหละ กินอย่างยังอาหารการกิน กินหมากกินหมากตอกกินก็ได้ออก
อืมตัว
กินนอน
มีแฮงมีแฮง
กินนอนบ่ต้องกินหลาย กินนอนบ่ต้องกินหลายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
พี่น้องกับบ้านคือกันหน่อยบ่ กินหมากแอปเปิลปาดได้ละ บ่มาจะกินหมากแอปเปิลก่อนไปปิ้งพิซซ่าล่ะ แซ่บบ่ มันนัว อืม อืม สมราคามันแพง
ตัวนี้แปลกๆก็ซื้อมาลอง <laughs> นี่แต่ลองลูกเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องมันหลายกว่าแล้ว
โทษพี่น้อง ฉีดหน่อยใช่ปะ ใจข้าง โทษเด้อพี่น้องเด้อ โทษได้หลาย
มันหลายบริษัทเฮ็ด
กินแต่ข้าวหลายก็เมื่อย
ก็เมื่อยคือกันเมื่อยนำเฮ็ดของกินพ่อแม่พี่น้อง ก็อยู่ซ้ำบ่ค่อยเฮ็ดของกินดอก กินหยังได้ก็แล้ว
หน่อยนึง ฉีดมันหน่อยพี่น้องขอโทษ ฉีดมันเหนียว ฉีด
อ่าก็ซัมเมอร์ใกล้สิมาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อืมมื้อ มื้ออาทิตย์หน้าก็สโนว์ลงเขาว่า
จะได้ปลูกผักปลูกหญ้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกละ
แต่มันสิแนวใดล่ะผู้อื่นได้ยินว่าข่าวหนาว ที่สิมาข่าว มีหนาวจักสิหนาว
ตกลงเทื่อเมืองเขาบ่ตกก็มีเมืองตกแถวเมืองใกล้
นะหักบอกไว้เนาะ
คือบ่อนเมืองลูกขน้อยอยู่อ่ะกันลัดเดียว คนละเมือง ทางนั้นเพิ่นตกทางนี้เพิ่นบ่ตก <laughs> คือเดียวฝนตกแล้วเนาะ เช้านี้มึงเฮ็บตกพ่อแม่พี่น้องโป๊โต
เม็ดบางใหญ่เนาะ
ขาวจานผ่าน มาเก็บตกนี่ภาพผลดีบ่
เฮ็ดสิเกิดเฮ็ดเพาะหลาย
อืม
อยู่บ้านก็บ่เฮ็ดตกเนี่ย เฮ็ดเพาะหลายเด้
ว่า
อืม สังเกตเบิ่งโดด ปีใดบักเฮ็ดตกหลายเนี่ยเฮ็ดได้หลายเฮ็ดเพาะอืม
ว่า
ทุกคนมัก มักสังเกตน้ำฝนเนาะ
อยู่บ้านเฮาสังเกตถึงผ้า เห็ดสิออกบ่ปลาสิขึ้น จั่งใดจึงฮู้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเนาะ
บ่แล้วเฮาฮู้อยู่แล้วเฮาโดนได้
ว่า
เฮาฮู้ได้
ว่า
อันเฮ็ดปวกออกก็เฮาก็ฮู้ได้
อืม
ยามเฮ็ดบดออกก็ฮู้ คนนักหากินเขาต้องฮู้
ว่า
อืม คนบ่เคยหาแม่นอยู่
ก็เคยหาอยู่อันนี้ มันหามันมันหักสังเกตบ่ค่อยได้
ขนาดไปขุดหน่อไม้ขาวยังขุดบ่เป็นนี่นะ
อืม
โอ้ย แน่มึงลำเดียวลำใดมันสิมีไงบ่ต้องไปขุดทั่วที่ แนมใดมันสิออกหน่อไม้ขาวนี่เบิ่งโดดเบิ่งลำมันก็ฮู้
อืมก็น้อยไปขุดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
ขุดกูโต เพิ่นขุด
ดำแดงอ่อน ก็เป็นตาอ่อนไปขุดก็บ่มี บัดคนเขาเคยขุดหั่น ได้แล้วก็เบ็ดนี่งึดกันน้อยนี่
ก็เบิ่งตามันเขาก็ฮู้
อืม เฮาขุดนี่บ่ได้จักเทื่อบ่ได้กินจักเทื่อนะ
ตาเนาะ ย่างไปนำทางนี่นะ เขาถือกินเออนี่เฮ็ดปวกออกได้นี่เฮ็ดปวกสิออกได้นี่เขาฮอดฮู้
อืม อืม
หอมกินเฮ็ดปวกพุ่นน่ะ
อันนั้นแหละเขาพวกเซียนหาเห็ด
อืม มันสิเป็นย่างดอกจนตาตีก็บ่เห็นน่ะ
คือขน้อยว่าบ่ได้ประมาณ
หาบ่เป็น หากินบ่เป็น อยู่บ้านในเฮือนนี่มันจะคล้องนี่แหละตัวกลาง
นักลาเห็ดลาหอนเนาะ
คันพ้นตรงปรับเนี่ย จนหาต้นนั้นหกเฮ็ดพอเดี๋ยวไปโดดไปเก็บเอาโดด
เออเคยเก็บเนี่ยเห็ดเพาะ
เออเก็บเก็บเก็บ
เวลาฝนตกเขาออกไปโคกกันนะ มันบ่ได้ควยยากพ่อแม่พี่น้อง
ก็บ่ฮู้ต้นมันก็คือเก่า
ต้องหูเข็ดมันออก
เฮ็ดดินออกเนาะก็ไปโลละร้อนนะหัวอยู่หัวหน้าไอ้ชอมหลายดิ พื้นไปบ่ได้เท่าไหร่ได้
ว่า
อืม
คนหากินเป็นกับหมานเนาะ
ถ้าว่าจึงไปเอาในใจมาอาจารย์เด้อยู่ป่งเด้ว่ะ เฮ็ดป่งน่ะอยู่ป่งนั่นล่ะ เขาบ่เข้าไปนี่มันป่ามันอัน อุ้มเจ้าของเสียงให้นะ มันมีนะเกิดในหันเด้ อุ้มเจ้าของ อุ้มน้ำ เขาบ่เข้าไปเขาบ่เข้าไป
พวกหากินมัน พวกหากินมันกับมันนะ
ก็น่ะเนี่ยบ่บ่บ่สนดอกเรื่องของกินไปสิไปบ่ไปก็อย่า มันจะคล้องไปเนี่ยมันผู้เดียวก็ไปบ่สน บ่ค่อยสน พี่น้องสี่ห้าคนในเฮือน
เบิดบ่นะน้ำ บ่เบิดทอกมาให้นะ
สี่ห้าคนในเฮือนเขาบ่มักไปเขาก็ยังไปเขาบ่สน
พอพอ
บ่มักสน ไผสิไปบ่ไปเลย เอื้อยน้องสี่คนเพิ่นเฮือน มันไปสนกันเนาะถึงยามหากิน หาอะไรก็หา
อ่าตัวอิ่มพ่อแม่พี่น้องสองเปียง
อ่ะ
บ่พอละ กินได้แต่สองเปียง แกะหนึ่ง ปั่นกันคนละสอง <coughs> บ่มีอย่างละพ่อแม่พี่น้องเลือกการมาพาเดียวหาเลาะซื้อกิน แต่เดี๋ยวของแปลกๆก็ซื้อมาลอง <laughs>
นี่ยามมาแดงการเฮ็ดกินมีหยังดอก
มาตรการเหนือเมื่อยเนาะ
กินหมักใหม่กินหยังไปก็ได้เอา กินเท่านั้นปะเถอะ
เออพอละอิ่มละ อืม
ไปหาคือขากัน
ห่อไปกินมื่น
อืม ก็บ่แซ่บอ่ะ
พักมา โอ้ย เมียไปให้ซอยอีกแล้ว เอาครอบมันบ่เจ้านะ
เอายังไง
อ่ะกูกินครอบมันซะนะ
กินน้ำกันเลย
<laughs> เอาไป
มากินบ่ค่อยแหละ ได้ที่เพิ่นน่ะอืม
ฝนตกเช้านี่มันเก็บลงเช้านี่ไปตึกไปการโอ้ยถึกอยู่บ้านกับใครแน่นอนพังมันตกว่ะ
คนขี้ขลาด
อืม
คนตกก็อยากนอนเถอะ
อืม
บัดใกล้สิไปแท้มันก็เช้าเลยล่ะ เนาะ
อืม
น้ำเป๊ปซี่ก็เอาตัวไม่น้ำตาลนะพี่น้องไอ้บากินเนี่ยก็ได้ น้ำโค้ก โค้กมันบ่มีน้ำตาล
วีเควีเคชั่นปีหน้าเอา เปลี่ยนเอาตัวใหม่บ่บาดนี่เอายามหนาวบ่ พักผ่อนบ่ได้ไปไสอยู่เฮือนมันหนาว <laughs>
อ๋อ มันก็บ่ทันฮอดได้ไปไกลซั่นจ้ะ
อ้าวถ้าฮอด เอาจะเอาเดือนใดเดือนเก้าบ่เดือนสิบบ่ สิโนตกกับพาเดี๋ยวนอนจุ้ย <laughs>
ยามแลงเพิ่นได้ไปตึกปูตึกปลา ไปหัวเฮ็ดสวน
โอ้ยบ้านเมืองเป็นแม่บ่อยากไปย้าน
ไปก็สิไปหยัง
ย้านเขาจับพ่อแม่พี่น้องอืม แต่บ่มีคดีหยังดอกย้านเห็นเขาจับไปก็เพื่อสิสืบสวน
บ่เป็นหยังดอกเถาะ
เพื่อจะได้ปล่อยออกมาอีกโอ้ย
ดวงเดือนนี้ยังไป ไปตึกปูตึกปลาแล้วก็ไป ที่ด่านนี่ไปเฮ็ดอินคอนแทคแล้วเนี่ย
อืม
เอาอีกแน่
พอนะเว้ย
พอแล้วเอา
ไอ้สิ้นด้วยให้ซอยด้วยเนี่ย
เอา
เอาอะไรให้เอาอะไร
เอาหมด
น่ะ นำบอกคนสุดท้ายมาตกคนเป็นเบาหวานซอย <laughs>
น้อยจะกินมาใหม่กันนะเด้อ หวานเลยมักสตรอเบอรี่
เบาหวานเนี่ยสู้บ่ถอยเด้พ่อแม่พี่น้องเรื่องเบาหวานเรื่องกินบ่ถอย <laughs>
แต่เคี้ยวแล้วกินบ่ท้อยเรื่องกิน ก็หน่อยนี่ยอมอยู่น้อยหนึ่ง ปานนั้นยังตุ้ยได้พี่น้องมันต่างกันไหน ก็หน่อยบ่สู้กินหลายคือเรานั่นคือ ก็ตุ้ย ปานเรานี่กินหลายหลายบ่บ่ตุ้ย
ลาวไปบ่กินน้ำขิงขน้อยกินน้ำขิง กินตลอดน้ำขิงกับมันน้ำเครือข้าวห่อ เบิดแล้วก็ต้มเนี่ย
น้อยบ่ได้กินนะ กินเนี่ย
เรื่องกินขน้อยกินหลายกว่าหมู่
ของกินของอยากเป็นชิ้นเป็นปลาก็เรากินได้หมู่ เขาก็เบิดน้ำเน่าล่ะข่อยบ่ได้กิน
เมื่อเมื่ออยู่บ้านลูกหลานเลี้ยงไหวอยู่บ่
บ่ฮู้เด้อ
<laughs> ไปไปทางใดก็ไปด้วยตูนี่กินหลายกว่าเลยสองเท่านะ พายพกไปทางใดก็ไปแล้ว <laughs> สิสิได้พายพกเลาะอยู่แล้วบาดนี่
แนมดอก
เป็นลูกหลานบ่ให้ บ่เลี้ยงก็เฮ้
คิดเอาใหม่
อืม
เรื่องนั้น <laughs> ลูกหลานบ่เลี้ยงคิดเอาใหม่
<laughs>
คันแฮงยังมีนี่ บ่หวังหรอกกับไผหรอก
อืมอิ่มพ่อแม่พี่น้องเลย กินเบิดบ่น้ำ
เอาละแม่
มาสิกิน
อืม
เจ้าก็สิบ่กิน
ขะหน่อยนี่ จะมาซ้ำนี่เด้ พอเฮ็ดได้อยู่
โอ้ยสับนี่ก็เฮ็ดได้เลยให้หน้าตาตรงบ่ได้ มักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาน้อยเนี่ย มักไปเอ่อเอ่อเอ่อ มักไปอาชีพนี้มันม่วนไปกับธรรมชาติ เวลาฝนตกก็โอ้ยดังไผอยู่เที่ยง
ขะหน่อยบ่ได้มักเฮ็ดได้นาเนี่ย
ควันกุ้มกุมพ่อแม่พี่น้อง ใส่เบ็ดก็หาปลามาปิ้งหาหอยมาต้มมักเลย
แนวบ่มัก เฮ็ดแต่นาข้าวสารนี่ล่ะ
มักอยู่กับธรรมศาสตร์กันน้อยนี่
ลูกหลานมีเขาเฮ็ด
อืม เอ้ยลูกหลานมันเขาให้ก็ให้ได้ไปทางใดก็ไปได้ผัว
หายโลดก็เขาหายได้นะหายข่อยได้อันหายโล
<laughs> แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องเขาเมื่อยเลี้ยงห่วย
ด
กินก็หลายผัว <laughs>
ลูกหลานนั่นสิมาหายข่อยบ่
บ่เว้าแล้ว
ยากอยู่ มันสิหายข่อยได้บ่ คัน
โอ้ยเห็นคลิปพ่อแม่พี่น้องเห็นคลิป
ลูกหลานข่อยเนี่ยมันบ่หายดอกพี่น้อง
เห็นคลิปลูกเต้าไล่พ่อไล่แม่นี่ก็โอ้ยเป็นไตดูสงสาร อันนี้แหละเพิ่นว่าลูก แม่เลี้ยงลูกสิบคนสาวคนนี่เลี้ยงได้
ลูกทรพี
ลูกเลี้ยงแม่คนเดียวเลี้ยงบ่ได้มันแม่นอีหลีได้พ่อแม่พี่น้องขน้อยเห็นโอ้ยว่ะ เห็นอยู่ใกล้จะมาอยู่นำว่ะ เอามาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาต่อไป คิดได้ขน้อยนี่คิดดีดู คิดว่าเฮาเฒ่าก็ บ่บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซามันก็สิลำบาก หั่นน่ะขน้อยคิดได้
สิบ่แอปเปิล
บ่
ไป บ่กิน
ไล่แม่นี่แม่ก็ไปอยู่ตามตรงไร่ตรงนา โอ้ยหมู่คือกาเฮ็ดวะ เฮาตายเกิดชาติใดก็อยากพ่ออีกพ่อแม่นี่ ถึงเลี้ยงให้เพิ่นสุดใจ อืม เฮาหากินบ่เกิดเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดให้พ่อให้แม่นี่
อ้าวขอบใจเพื่อน
อืมอ่าโอเคเด้อญาติพี่น้องขอขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี ที่ติดตาม เป็นกำลังใจมาตลอด พี่น้องทั้งฟลอริดาเด้อ พอร์ตไมแซนฟิสเบิร์ก
<laughs> จะผิดจัง
ทางนี้ก็ทางนิวยอร์กกันนะสาวนั้นอยู่ทางใดห้องระบาองโก
โอ้
อยู่รัฐใดบุ
โอ้ คือผู้หญิง
ขอขอบมกขอบใจเด้อยังบ่ปะบ่ทิ่มกัน เบิ่งแยงกันไปตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินเงินเท่าแล้วก็สิไปหาเลาะลิ้นนำพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละ
อันผมก็ขอบใจพี่น้อง
อืม ต่อไป บอกเพิ่นกดไลค์กดแชร์แน่เลย
อืมมาตัวเราบ่เว้าเนาะ
<laughs> กดกระลิ่งให้แน่เนาะพ่อแม่พี่น้องพอได้ผ่าน
ขอบมกขอบใจเด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อฝากช่องในเด้อดาบ่าวดาเช้า
อืม
ลูกหลานอยู่เมืองลาวอยู่เมืองไทยน่ะฝากช่องนำแน่เด้อช่องยังบ่ทันดังแน่นี่นะบ่ทันได้
คุปเปอร์ลาวเนาะ
อืม
ก็ซอยอุดหนุนกันเฮาก็อุดหนุนเพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้เฮาก็
<laughs> กดไลค์กดแชร์อยู่เบิ่งอยู่ช่องเพิ่นก็เบิ่งอยู่
อืม พอได้ปะได้ทิม
ทางงานบ่าวเหนือบ่าวเวียงบ่าวบางเวียงบ่ แล้วก็
แถวเชียงขวางบ่
เชียงควงแถวอะไรพุ่นล่ะหลายหลายบ่อนอยู่
อืม อืม
แถวเมืองลาวเบิ่งเบิดนั่นแหละ
อืม
เมืองไทยเมืองลาวเบิ่งเบิด เมืองนอกก็ยังเบิ่งฮอดอังกฤษพุ่นน่ะเบิ่ง
ซอยกันไปพอได้อยู่ได้กินพ่อแม่พี่น้องเลย
ผู้ใดมีช่องน่ะเบิ่งเบิดอยู่เด้อพี่น้องผู้ใดมีนเข้ามาเบิ่งอยู่ผู้ใดบ่มีช่องน่ะก็
อืม
ขอโทษจักสิมีจั่งใดบ่มีช่อง
มีแต่ให้ความตอบขึ้นในนี่ตามคลิปเนี่ยเนาะ
เออ ต่อไปนำคลิปนี่ล่ะพี่น้อง
เห็นเบิดทุกกูทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ให้แม่นหยังกดกระลิ่งกันเนาะ
อืมหมู่คู่อันอยู่ในนี้ก็หลาย
อืม อืม
พวกต่างชาติพวกเม็กซิกันพวกอเมริกา
อืม โอ้ฮอตซาวเลยได้เหรออ่ะโอเค
ก็หลาย
อยู่ดีมีแห้ง
เคพี่น้องอยู่ดีมีแฮงโชคมันนำด้วยนะพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆพี่น้อง ขอบใจ